สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเคจากร้านคลีนิคเครื่องดนตรีนะครับ วันนี้มาดูอันโต้เจ้าอันโต้ตัวนี้นะครับ ปัญหาคือว่า เวลาเรากด octave นะครับแล้วก็ เล่นตัว G ตัวซอนนะครับมันจะ delay นิดนึงครับมันจะลงช้านะครับสังเกตดูนะครับมันจะลงช้า นิดหนึ่งครับ สาเหตุหลักๆก็หนึ่งนะครับตัวนวมตัวนี้ อาจจะ หนืดเหนียวนะครับเกิดจากคราบน้ำลายอะไรก็แล้วแต่ครับผม สองก็คือว่าสปริง octave มันอ่อนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดัดสปริง octave ให้แข็งขึ้นนะครับ แข็งขึ้นนิดนึง ถอดเลย นี่ครับสปริงนี่นะครับ นี่นะครับดัดเลยใช้มือนะครับ โอเค ใส่กลับไปที่เดิม ก่อนใส่ก็ หยอดน้ำมันทีออย ที่น็อตสักหน่อย หมุนน็อตเข้าไป เช็คความแข็งโอเคแข็งขึ้นทีนี้ ตัวหน้านวมที่มันเหนียวเหนียว เราจะมีน้ำยา เช็ด นะครับ แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้ด้วยครับ ลองเช็คโอเค เดี๋ยวนะครับ โอเคไม่ดีเลยนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันมี อาการอย่างนี้นะครับ กด octave แล้วก็กดตัวซอนนะครับ แล้วก็ octave มัน delay หรือมันค้างเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งก็คือมาจากนะครับสปริงตัว octave มันอ่อนนะครับ สองก็คือพวกนวมมันนะครับมันเหนียวนะครับ มันติดจากเกิดจากคราบน้ำลายนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ สปริงตัวนี้ครับ มัน อ่อนนะครับ งั้นเราก็แต่งมันนิดนึง สปริงให้แข็งขึ้นนิดนึง โอเค เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าคีย์มันไม่ฝืดอะไรมันสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ แล้วเกิดอาการแบบนี้ครับ ก็สาเหตุมีประมาณ 2-3 อย่างนี้ครับ ลองไปเช็คกันดูนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ครับผมวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ